สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพามาชมนะคะสถานที่นะคะ ที่จะสร้างโบสถ์นะคะ ช่วงนี้เวลาบ่ายแล้วนะคะก็เจ้าหน้าที่รู้สึกว่ากลับบ้านไปนะคะช่วงเช้าๆนะคะก็มาตกแต่งทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะ เพื่อเตรียมงานนะคะ เพื่อทำพิธีนะคะลงเสาเอกเสาโทนะคะตรง ตรงนี้นะคะวัดบ้านหนองหินค่ะที่จะสร้างโบสถ์นะคะทุกคน ก่อนหน้านี้ด้านนู้นนะก็เป็นเมนนะคะเขาก็ ย้ายเมนไปที่ ที่ป่านะคะ ค่ะก็เพื่อต้องการพื้นที่มากขึ้น นะคะจะได้สะดวกนะคะในการสร้าง โบสถ์จะได้สวยนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวพาเดินไปดูนะคะก่อนที่จะ ทำการก่อสร้างก่อสร้างแล้วจะไม่เห็นสภาพแบบนี้นะคะทุกคน <laughs> ก็ถ่ายบันทึกไว้ก่อนนะคะ ค่ะก็จะเห็นว่า ทำพิธีนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะมันเป็นเสาสำหรับที่จะวางดอกไม้วางอะไรตามขนบธรรมเนียมนะคะ ค่ะแล้วก็ ด้านในนะคะนี่ ก็จัดไว้อย่างนี้นะคะ เป็น เป็นสายสิญจน์นะคะทุกคน ค่ะ ก็ขออนุญาตเข้าไปชมนะคะ นี่ค่ะ กว้างมากเลยนะคะ แต่ แต่ละเสานะคะก็ได้เทปูนไว้แล้วนะคะ บางส่วนนะคะเป็นสี่เหลี่ยมนะ ความกว้างก็คิดว่าประมาณสองเมตรครึ่งเนาะ ความกว้าง ความยาวความกว้าง ก็หนึ่งเสานะคะ สองเสา สามเสา สี่เสา ห้าเสาหกเสาหกสองสิบสอง ค่ะพอมาถึงตรงนี้มันจะมันใกล้กันนะคะใกล้กันมาถึงตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะทำการทำพิธีนะคะวันที่สี่เมษายนนะคะ ถ้าใครมีความประสงค์ที่จะมาร่วมพิธีนะคะ ลงเสาเอกเสาโทนะคะหรือจะเรียกเป็นทาง พระพุทธศาสนา ยังไงก็ไม่มีไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ค่ะ ค่ะขออนุญาตถ่ายบันทึกไว้ก่อนเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวไม่ไม่ สภาพนี้จะไม่เห็นอีกแล้ว <laughs> ก็จะไปตึกไปเลยเนาะเนาะ จ้ากี่โมงคะเช้าเช้าเลยเนาะ สี่โมงเช้าเหรอคะ ค่ะเดี๋ยวเจอกันวันที่สี่ค่ะ จ้าจ้า คุณผู้ชมคะ ที่ที่ครอบครัวของเรานะคะ ซื้อ คือบริจาคนะคะ คือเอ่อทำบุญนะคะหนึ่งหนึ่งเสานะคะ ก็คือสองหมื่นบาทนะคะ ค่ะ ก็ แต่ว่า พิธีกรรมก็จะมาร่วมนะคะ ร่วมทำบุญอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค ต่อไปเราก็จะมีบ้านหนองหินของเรานะ ก็จะมีโบสถ์สวยๆนะคะ วัดบ้านหนองหินของเรานะคะ นี่คือเต็นท์นะคะทำมาสำหรับอ่าให้ ให้เจ้าหน้าที่นะคะ พระสงฆ์นะคะ เจ้าอาวาสต่างๆ จากวัดต่างๆนะคะ จะมาร่วมพิธีนะคะ
หาตรงดำมาอยู่นี่มีตรงดำ
ค่ะนี่เจ้าหน้าที่ จัดงาน
เงินเนาะ
ไม่มีอะไรงันเหรอคะ
มันมี
โอ้ยน่าจะมีสักหน่อยเนาะพอหอมปากหอมคอเนาะ
ผู้ใดว่าคือบ่มีหนังงานแน่พะนะ
ก็นั่นแหละดิ
สี่โมงเสร็จแล้วมันก็แล้วแล้วแม่น้อย
จะไม่ทำหรือเออฟ้อนรำก็ไม่มีเหรอมีไหมฟ้อน
มีมีตอนเช้ามี
ตอนเช้าใช่ไหม
ใช่ถวาย
นางรำใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยดีดีจะมาจะมาถ่ายทำวิดีโอ
ใช่
นางรำ
บวงสรวงรับบวงสรวง
เหรอ
กี่โมง
สี่โมงเช้า
ใช่ก้อนก้อนเหรอไปสามโมงก็
คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะมีมีนางรำด้วยนะคะ ด้านหลังนี้ก็เป็น พระครูนะคะ กุฏิพระพระครูเอ่ออะไรนะ ท่านเจ้าอาวาสที่ ที่มรณภาพไปนานแล้วนะคะ พ่อคุณเอ่อหลวงพ่อเพียรนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ที่เก็บอัฐิของท่านนะคะ บรรยากาศในวัด โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ อย่าลืมมาร่วมงานนะคะ
เดี๋ยวป่ะ สองอันสิ